อัปเดตการแข่งขัน badminton Olympic สองพันยี่สิบสี่ ของทีมชาติไทย ตอนนี้ต้องบอกว่าทีมไทยแข่งมา สอง วัน เรายังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะสำหรับแบดมินตัน เรามาดูว่าแต่ละประเภทเป็นยังไงบ้างนะครับ คู่ผสมนะครับบาสกับปอป้อนะครับ เล่นมา สอง แมตช์ชนะทั้ง สอง แมตช์ด้วยสกอร์ที่แบบ สองศูนย์ สองศูนย์ ทั้ง สอง แมตช์ก็ทำให้ตอนนี้บาสกับปอป้อการันตีเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแมตช์แข่งขันวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ที่จะแข่งกับ อ่า เกาหลีเพื่อแย่งชิงที่หนึ่งของสายนะครับ ก็ถือว่ามีความสำคัญ ใน ระดับหนึ่งนะครับสำหรับการแข่งขันวันนี้เพื่อที่จะทำให้รอบ quarter final หรือว่ารอบ แปด คู่สุดท้าย จะได้งานไม่ยากมากนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้บาสปอปอครับ ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ วันนี้ก็ตามเชียร์ได้ ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือประเภทชายคู่นะครับ ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากนะครับ เอ็มกับสกายเล่นมา สอง นัดก็เอาชนะ เปอร์โตริโกกับเอาชนะเจ้าภาพอย่างพี่น้องโปป๊อปมาได้แล้วด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เช่นกัน ก็ทำให้เอ็มกับสกายตอนนี้ก็เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่จะชิงที่หนึ่งของสายกับเกาหลีเช่นกัน แต่เกาหลี คู่นี้ก็อันตรายนะครับ เพราะว่าเป็น แชมป์โลกของปีที่แล้ว แล้วก็ฟอร์มก็กำลังดีเหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้เอ็มกับสกายในการที่จะเป็นที่หนึ่งของสายวันนี้เช่นกันนะครับ ก็ตามเชียร์ได้ ส่วนประเภททีมหญิงนะครับ เราอยู่กรุ๊ป D Dog นะครับ ก็เป็นวิวกับกิฟ นัดแรกสามารถเอาชนะ คู่แข่งจาก ฝรั่งเศสไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ นะครับ แต่กลุ่มนี้ค่อนข้างจะอันตรายเนื่องจากตัวเต็งจ๋าที่แบบเป็นที่เป็นมือวางอันดับสองของโลกอย่างเบคฮานากับลีโซฮีจากประเทศเกาหลี เขาดันไปแพ้ให้กับเดนมาร์กมานะครับทำให้กลุ่มนี้ยังไม่ปลอดภัยที่จะเข้ารอบ อาจจะเกิดการงูกินหางเกิดขึ้นนะครับ ก็รอลุ้นเป็นกำลังใจให้วิวกับกิฟต่อไปนะครับ ก็ยังมีโอกาสเข้ารอบ แล้วก็ถือว่าสายไม่ได้แข็งมากสำหรับกลุ่มนี้ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ยัง ห้าสิบห้าสิบ ในการเข้ารอบอยู่ เหลือลุ้นอีกหนึ่งแมตช์นะครับ ก็จะเป็นการการันตีเข้ารอบต่อไป ประเภททีม ประเภทหญิงเดี่ยวนะครับกรุ๊ป E นะครับ มีรัชนกอยู่สายเดียวกับไต้ซือยิงจาก ไทเป ซึ่งเป็นตัวเต็งที่จะได้เหรียญ Olympic ในครั้งนี้ ยังมีรัชนกยังไม่ได้แข่งนะครับ ก็ยังไม่ได้รู้ผล แต่ก็ คาดว่านะครับ ก็จะ เป็นแมตช์ที่ตัดสินคือวันที่หนึ่งนะครับ ที่จะเจอกับไต้ซือยิงในวันสุดท้าย เป็นการวัดว่าใครชนะก็จะเข้ารอบนะครับ เนื่องจากว่าในประเภทเดี่ยวในกลุ่มแต่ละกลุ่มจะเอาเข้ารอบเพียงแค่หนึ่งเดียว ดังนั้นก็น่าจะเฉือนกันที่วันสุดท้ายว่ามีกับไต้ซือยิงใครจะเป็นคนชนะใน อรอบแบ่งกลุ่มนี้นะครับ สำหรับหญิงเดี่ยวอีกประเภทหนึ่งคือสุภัทธิดาเกตทองนะครับ ก็ น้องเมซ้ายของเราเอาชนะคู่แข่งจากบราซิลด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ นะครับ แต่ยังไม่การันตีเข้ารอบเนื่องจากยังเหลืออีกหนึ่งแมตช์นั่นคือเจอกับฮ่องกง ถ้าน้องเมย์ชนะฮ่องกงก็จะเข้ารอบทันที แล้วก็คาดว่าในรอบ แปด คนสุดท้ายจะเจอกับอากาเนะยามาบุชิที่เคยเป็นมือหนึ่งของโลกแล้วก็เป็นแชมป์โลกสองสมัยนะครับ ก็ อันตรายเหมือนกัน แต่ก็เอาทีละสเต็ปครับ ตัวนี้ลุ้นลุ้นเข้ารอบไปก่อน รอบต่อไปเขาว่ากันอีกที วิวกุลวุฒิก็เช่นกันนะครับชายเดียว วิวกุลวุฒิหนึ่งเดียวจากไทยที่ได้ลงแข่ง ก็ นัดแรกเอาชนะคู่แข่งจากมอริเชียสนะครับ มอริเชียสนี่เป็นประเทศที่มาจาก กลุ่มแอฟริกานะครับ ก็เอาไปชนะด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ไม่ยากเย็น แต่ก็อย่างที่บอกครับเหลืออีกหนึ่งนัดสลับวิว แต่ก็คาดว่าไม่น่ามีปัญหา ถ้าผ่านเข้ารอบต่อไป อ่า ก็มาลุ้นอีกทีว่าจะเจอใครระหว่าง นิ นิชิโมโตะหรือว่าไบอันหยางจากแคนาดานะครับ ก็รอลุ้นกับต่อไป ก็เป็นกำลังใจให้กับ badminton ของไทยทั้ง เก้า คนนะครับ เก้า คน ห้า ประเภทที่ถือว่าปีนี้เราได้ส่งครบทุกประเภทก็ ทำให้มีกำลังใจในการเชียร์นะครับ ก็เป็นกำลังใจแล้วฝากติดตามฝากกด follow กดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ